มหัศจรรย์แห่งเมืองชัยภูมิ ดินแดนที่ราบสูงที่มีพื้นที่กว้างใหญ่เป็นอันดับสามในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย นับเป็นเมืองที่มีทิวทัศน์อันงดงาม และการเล่าขานอารยธรรมเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยทวาราวดี ให้ผู้คนได้สัมผัสอย่างไม่สิ้นสุด คงรักษาไว้ให้ลูกหลานได้รำลึก
ใบหม่อนปะครับ
ใช่ค่ะ
<sighs> ขอโทษนะครับที่ให้รอ
ไม่เป็นไรค่ะยินดีที่ได้เจอพี่อเล็กค่ะ
<laughs> อ๋อแล้วขอบคุณมากนะที่มาเป็นไกด์ให้เราเนี่ยได้เที่ยวชัยภูมิ
ยินดีที่สุดเลยค่ะนั้นใบหม่อนขออาสาพาพี่อเล็กไปเที่ยวจังหวัดชัยภูมินะคะเพราะว่าเมืองของเรามีสิ่งที่อยากจะให้พี่อเล็กรู้จักอีกมากมายเลยค่ะนั้นก่อนอื่นเราไปไหว้เจ้าพ่อพญาแลกันนะคะ
ดีครับ
ไปค่ะ
อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล ถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน รูปหล่อของพระยาภักดีชุมพล เป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่น่านับถือยกย่องของจังหวัดชัยภูมิ ทุกปีจะมีการจัดงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลของคนชัยภูมิ ที่ยึดเป็นประเพณีและถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานจวบจนถึงปัจจุบัน โดยมีขบวนแห่บายศรีที่ชาวบ้านต่างร่วมใจทำขึ้นมาเพื่อสักการะอย่างยิ่งใหญ่
ที่ชัยภูมิมีร่องรอยอารยธรรมวัฒนธรรมประเพณีอะไรที่น่าสนใจบ้างอะครับ
มีหลายแห่งเลยค่ะที่นี่ก็ถือว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่เลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าค้นหาอีกมากมายค่ะนั้นใบหม่อนขออาสาพาพี่อเล็กไปเลยดีกว่าไหมคะ
ดีครับ
ไปค่ะ
ปรางกู่ เป็นอโรคยาสาร สร้างขึ้นเมื่อสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบแปด มีข้อความว่า ให้อยู่ใต้พระบารมีของพระพุทธเจ้าผู้ทรงการแพทย์ คือพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภา ผู้ประทานความสุขเกษม และความไม่มีโรคให้แก่ประชาชน ปัจจุบันเป็นโบราณสถานที่สำคัญ และมีสภาพสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ
คนสมัยก่อนนี่เก่งมากเลยนะครับ สามารถสร้างอะไรต่างๆได้อย่างน่าทึ่งจริงๆ ที่นี่ยังดูแข็งแรงมากเลยนะ ทั้งๆที่ผ่านมาหลายปีแล้วอะ
ค่ะยังมีอีกหลายแห่งเลยค่ะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดชัยภูมิ
พระธาตุหนองสามหมื่นหรือพระธาตุบ้านแก้ง เรียกชื่อตามหนองน้ำสามหมื่นซึ่งตั้งห่างออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัด เป็นพระธาตุที่มีลักษณะสวยงามและสมบูรณ์ที่สุดองค์หนึ่ง ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่จากลักษณะทางด้านสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่ผสมผสานกันระหว่างล้านนา ล้านช้าง และอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ในสมัยพระชัยเชษฐาธิราชแห่งราชอาณาจักรลาว ใบเสมาบ้านกุดโง้ง จังหวัดชัยภูมิ เป็นโบราณวัตถุสมัยวัฒนธรรมทวารวดี สร้างขึ้นตามคตินิยมทางพุทธศาสนา มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบหก สันนิษฐานว่าคงมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงเขตศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา และประกอบพิธีกรรมต่างๆ และประเพณีที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิ นั่นก็คือ งานบวชนาคโหด คืองานบวชนาคของชุมชนบ้านโนนสลาโนนทัน มีลักษณะที่แตกต่างจากการบวชนาคของหมู่บ้านอื่น คือผู้ที่จะบวชหรือที่เรียกว่านาคนั้น จะนั่งบนแคร่ที่มีคานหาม และถูกเซิ้งแห่ไปรอบๆหมู่บ้าน เพื่อเป็นการทดสอบความอดทนของผู้ที่จะบวชว่าจะมีความอดทนอดกลั้นต่ออุปสรรคความลำบากหรือไม่ จนได้รับการเรียกขานจากบุคคลทั่วไปว่า การบวชนาคโหด
แปลกดีนะครับ ประเพณีบวชหน้าโหด ฟังแล้วชักสงสารคนที่มาบวชจริงๆเลยอะคงทรมานน่าดูเลยเนาะ
เป็นการฝึกความอดทนค่ะพี่อเล็ก เดี๋ยวออกจากที่นี่ใบหม่อนพาพี่อเล็กไปแวะหมู่บ้านที่เขาผลิตผ้าไหมกันดีไหมคะ
ดีครับเพราะผมเนี่ยได้ข่าวมาว่าชัยภูมิเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมมาก
ใช่แล้วค่ะนั้นเราไปกันเลยไหมคะค่ะ
อ่ะไป
ชัยภูมิเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงเรื่องผลิตภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่มายาวนาน โดยเฉพาะผ้าไหมลายหมี่คั่น ตามตำนานชาวบ้านเล่าว่า ผ้าไหมมัดหมี่ลายนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระยาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแล เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก โดยภริยาของท่านคือแม่บุญมีได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักการทอผ้าไหมไว้ใช้ในครอบครัว ประดิษฐ์คิดค้นลายผ้าไหมโดยนำวิถีชีวิตประจำวันเข้ามาประยุกต์และออกแบบเป็นลวดลายผ้าไหม ต่อมามีการดัดแปลงให้มีลวดลายสวยงามแปลกออกไปตามจินตนาการ แต่ยังคงอนุรักษ์ลายรูปตะขอเอาไว้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชัยภูมิตราบถึงปัจจุบัน และต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้มีพระราชสวนีให้อนุรักษ์ผ้าไหมลายนี้เอาไว้ จึงได้เกิดเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายเอกลักษณ์ชื่อ ลายขั้นขอนารีซึ่งเป็นลายพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
นี่นะคะจะเป็นผ้าที่เราทอเสร็จแล้วนะคะ
อืม โหผืนนี้สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ใช้เวลาทำนานไหม
ก็ราวๆหกเดือนค่ะ
โหนานเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสินค้าประจำหมู่บ้านของเราเลยนะคะ
อืม แล้วแหล่งท่องเที่ยวของชัยภูมินี่ใบหม่อนไปเที่ยวหมดแล้วอะครับ ผมได้ยินมาว่าสวยงามและมหัศจรรย์มากเลยนะ
ไปมาหมดแล้วค่ะแหมอยู่ที่นี่นะคะก็ต้องไปสัมผัสความสวยความงามด้วยตัวเองอยู่แล้วสิคะ
มอหินขาวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูแลนคา จังหวัดชัยภูมิ มีเรื่องเล่าว่าเดิมพื้นที่บริเวณนี้เป็นป่า ต่อมาได้มีผู้บุกเบิกพื้นที่เพื่อทำไร่ แล้วก็มีคนเห็นมีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ทั่วไป ก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่เห็นว่าแปลกประหลาดมากก็คือ ก้อนหินขนาดใหญ่ห้าแท่ง ในทุกคืนวันพระจะมีแสงสีขาวส่องขึ้นมา คนเฒ่าคนแก่สมัยนั้นเลยเรียกที่นี่ว่ามอหินขาว หรือสมัยนี้เรียกว่าสโตนเฮนจ์เมืองไทยอีกทั้งยังมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทะเลหมอกในยามเช้าได้อีกด้วย สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมไปเที่ยวชมกันก็คือ น้ำตกตาดโตน อยู่ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศเหนือ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติตาดโตน เป็นน้ำตกที่สวยงามและยิ่งใหญ่มาก มีน้ำไหลตลอดปี โดยเฉพาะในฤดูฝนจะสวยงามเป็นพิเศษ นอกจากนี้ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนถึงปลายเดือนสิงหาคมของทุกๆปี แหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนอยากมาก็คือทุ่งดอกกระเจียว โดยกระเจียวหลากหลายสายพันธุ์จะพร้อมใจกันออกดอกบานสะพรั่ง รายล้อมไปทั่วบริเวณอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต บนพื้นที่หลายไร่นั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยดอกกระเจียวที่ผลิบานขึ้นอย่างหนาแน่น จนกลายเป็นท้องทุ่งสวยงาม เสมือนกับทุ่งหญ้าในสวงสวรรค์
สมคำร่ำลือจริงๆเลยนะครับ เรื่องราวที่คงคุณค่าทิวทัศน์ที่สวยงาม และภูมิปัญญาด้านฝีมือก็ไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับ
ดีใจจังเลยค่ะที่พี่อเล็กชอบยังมีของดีจังหวัดชัยภูมิอีกนะคะที่อยากจะแนะนำ
ของดีเมืองชัยภูมิยังไม่หมดเพียงเท่านั้น มัมตำนานรักแห่งเดียวของเมืองไทย ที่เล่ากันว่าพรานป่าไปล่าสัตว์บนภูเขียวภูคิ้งในอดีต ซึ่งต้องใช้เวลานาน หนึ่งถึงสาม เดือนในการเดินทางไปกลับ พอล่าสัตว์ป่าได้ก็คิดหาวิธีถนอมอาหารมาฝากลูกเมียที่รออยู่ที่บ้าน โดยที่เนื้อสัตว์ไม่เน่าเสีย มัมเป็นอาหารพื้นเมืองชัยภูมิที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยในปัจจุบันนิยมทำจากเนื้อวัวหรือเนื้อหมู ผสมกับตับ กระเทียม เกลือ บดให้ละเอียด บรรจุไว้ในกระเพาะสัตว์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหพี่อเล็กซื้อของฝากซะเยอะเลยนะคะ
อ๋อซื้อตุนไว้ทานระหว่างทางอ่ะพอดีเดี๋ยวต้องไปบุรีรัมย์ต่อ เออนี่ขอบคุณมากนะที่พาเที่ยวในครั้งเนี้ย
สบายมากเลยค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณครับ
ทิวทัศน์สวย รวยป่าใหญ่ มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ทวารวดี